เอส ดี ตาสมเกาหลีตังกุยจับ รวมถึงสมโอทีครับดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอบคุณบริษัท Star Nation Universal จำกัดครับตู้เชื่อมเมโทรสายพันธุ์นักสู้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สี่ แปด บริษัท ซี พี Photon Cell จำกัดผู้นำเข้าและจำหน่ายรถบรรทุกแบรนด์ ซี พี Photon คุณภาพระดับ World Class จาก ซี พี ขอขอบพระคุณครับ
โอ้โหสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับตามกันต่อนะครับ ยกนี้ยกสามครับเพชรแสนเก่งแดงครับน้ำเงินนี่น้ำตาเดือดยังเน้นหนักกันที่วงในโอ้โหยัดเข้าไปครับอ่าตั้งตั้งพยายามจะสวนด้วยเข่านะครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ
โอ้โหแลกเบียดกันเดินตั้งแต่ยกแรกมาเลยน้ำตาเดือดแล้วก็ยกนี้ก็ยังคงเดินเข้าหาเหมือนเดิมมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในเพชรแสนเก่งพยายามจะขวางจะแทงสู้นะครับตอนนี้โอ้โหเกมการชกวงในนี่ดูว่าน้ำตาเดือดพยายามจะเบียดในล็อกแต่ก็มาโดนลูกขวางลูกกันนี่แหละครับรู้สึกว่าจะเห็นเลือดแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โหอ้าวแล้วครับมาคู่แรก ดุเดือดเร้าใจมาถึงเลือดถึงเลือดโอ้โหแอนตาซินครับมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลนะครับให้นักชกที่เกิดแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับวันนี้จะกี่เข็มโอ้ตื่นเต้นตั้งแต่คู่แรกเลยคุณดอส
โอ้เลือดดูว่าไหลเยอะเหมือนกันนะครับน่าจะมาจากโพรงจมูกหรือไม่ก็น่าจะ
โอ้
ปากหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องมาดูตอนช่วงพักยกนะครับแต่ว่าตอนนี้เลือดมาเยอะแล้วครับแต่ว่ายังเดินโอ้โหศอกศอกมาก็ศอกคืนเหมือนมาสิครับเอาละครับแฟนมวยอย่ากระพริบตาครับวงในตีอ่าเน้นหนักเน้นหนักกันที่ในครับ
น่าจะโดนบวกศอกแล้วครับโอ้โหจังหวะเดินเข้าไปน้ำตาเดือด จมูกนี่เลือดกำเดาทะลักแล้วโอ้เอาแล้วครับนี่นะครับแลกศอกกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นแผลแตกแน่คู่นี้เบียดเข้ามาเหมือนเดิมน้ำตาเดือดเรียกว่าไม่สนนะครับถึงจะเลือดกำเดาทะลักยังไงก็ยังคงเดินเบียดเดินชนเข้าหา
โอ้โหนี่ครับมามวยมันวันศุกร์เพียงแค่คู่แรกของการถ่ายทอดสด มาเสียงฮือเสียงฮานี่โอ้โหมาแตกแต่ว่าไม่ยี่หระครับน้ำตาเดือดมาเข้าไปวงในตี
แม่ดูจังหวะคีบจังหวะล็อกนี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับน้ำตาเดือด แม่แต่ต้องมาดูครับว่าเลือดออกแบบนี้นี่มันจะโดนศอกอีกแล้วครับจะเป็นอุปสรรคในระบบการหายใจหรือเปล่าครับอ่าชนเข้าไปล็อกในครับต่างคนต่างตีอ้าวยัดแม่เหลี่ยมจับนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวเลยนะครับน้ำตาเดือดแต่ว่าเพชรเพชรแสนเก่งนี่ครับใช้เหลี่ยมเลยครับ
โอ้โหเหลี่ยมนี่ถือว่าเอาแล้วครับเริ่มจะลุกช้าหรือเปล่าน้ำตาเดือดโดนเข้าไปศอกอีกแล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็แก้เกมดีเหลือเกินมีดักแทงแล้วก็มีศอกสลับแต่ว่าน้ำตาเดือดนี่ไม่สนพยายามจะเบียดจะคล้องพอจับได้นี่โอ้โหเด้งตีนี่ทำได้ดีนะครับน้ำตาเดือดแต่ว่าจังหวะโดนขวางโดนแทงนี่ก็โดนเหมือนกันเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่
และเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัยบริหารงานโดยคุณจิ้นเจเจนะครับเปิดบริการเที่ยงวันจนถึงสามทุ่มทุกวันเลยเชิญพักพวกของคุณจิ้นเจเจเจอกันได้ที่ขอนแก่นนะครับขอขอบพระคุณครับ
ยังคงเดินเบียดเดินชนเหมือนเดิมนะครับปล้ำในตีเข่าน้ำตาเดือดเอาละครับในช่วงต้นยกนี่ดูว่าจับได้ดีตีได้ดีมาดูว่าเพชรแสนเก่งจะแก้อย่างไรโอ้โดนหมัดเข้าไปทำท่าแกว่งแต่ก็มีศอกนี่คอยดักบวกอยู่เรียกว่าไม่ยอมเลยนะครับโต้ตลอดวงในเอามาดูกันที่วงในตอนนี้ทำท่าจะแรงขึ้นมา น้ำตาเดือดแต่ แสนเก่งนี่ก็มีโต้คืนครับ
ชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับที่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับโอ้ยัดมายัดคืนยัดมาครับอ่าวงในตีดูครับดูจังหวะการจับตีได้ไหมใกล้เชือกครับกรรมการเลยดึงแยกมาสู้กันต่อกลางเวทีครับ
อือหือนี่ครับมา ไม่สนชนอย่างเดียวน้ำเงินน้ำตาเดือด จากกำแพงเพชรโอ้โหแต่เดี๋ยวดูครับเพชรแสนเก่งสงขลามาเดี๋ยวดูครับลูกศอกอาวุธลับมาเชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องได้เห็นนี่ครับ
โอ้โหแลกกันนี่สนุกเหลือเกินคู่นี้นี่ไม่มีหยุดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับน้ำตาเดือดนี่เดินเปิดเกมตอนนี้เพชรแสนเก่งนี่มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้วงในจับได้ดีนะครับแต่ว่ายังตีไม่ถนัดครับทางด้านของเพชรแสนเก่ง
เป็นเหตุผลที่ต้องมีไฟล้างตาครับเพราะว่าไฟแรกก็คล้ายๆแบบนี้ครับอ่าของในอีกครั้งหนึ่งครับน้ำตาเดือดเพชรแสนเก่งชิงยัดเข้าไปก่อนครับมาดูจังหวะจับนี่ถือว่าจับน่ากลัวเลยครับน้ำตาเดือดตีได้ไหมตียัดคืนมาล็อกตีอ่าเอาตอนนี้ตอนนี้เหมือนเลือดจะเริ่มหยุดไหลแล้วนะครับของน้ำตาเดือดครับ
นี่ครับมาคู่แรกของการถ่ายทอดสดทุกสัปดาห์เลยครับทั้งศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์นี่ครับมวยมันแบบนี้โอ้โห มาวงในมาจับสวยล็อกตีน้ำตาเดือดเพชรแสนเก่ง ขวางแทงสู้เหมือนกัน
เรียกว่าไม่มียอมอยู่แล้วนะครับวงในนี่ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกัน น้ำตาเดือดนี่พยายามจะเบียดแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเพชรแสนเก่งนี่คอยขวางคอยแทงสู้แล้วก็มีศอกสลับแต่ว่าโอ้โหรูปร่างก็สูงยาวนะครับน้ำตาเดือดนี่แล้วก็ได้ขยันได้เดินได้เบียดได้ลุยตลอดนะครับมาดูว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็พยายามบวกด้วยศอกแล้วครับตอนนี้
มีความสุขกันทุกคนครับมวยชกแบบนี้คนดูทางบ้านแล้วก็ทีมงานคนจัดครับอ่ามาประลองกำลังวงในกันต่อครับคีบนี้คีบมาจังหวะจับนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวเลยนะครับน้ำตาเดือดนี่ล็อกเข้าข้อดีเหลือเกินครับ
อ่ะมาเปลี่ยนเกมครับเพชรแสนเก่งขยับเดินเข้าหาเปิดเกมบ้าง ขวาสวย นี่ครับมาน้ำตาเดือดมีเลือดซึมออกมานิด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  แต่ว่าไม่เป็นไรไม่มีปัญหา โอ้โหหลุดปุ๊บโดนเลยครับเพชรแสนเก่ง อยู่ในช่วงปลายยกที่สี่นะครับวงใน หมดยกหมดยกพักครู่เดียวครับ เผาครับอยู่ที่ซอยเกาะเรียนยี่สิบสามนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูแลและบริหารงานโดยคุณออมและคุณนิพาพันธ์พงศถิตขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกสุดท้ายน้ำตาเดือดนี่เดินมาสี่ยกเต็มๆยกสุดท้ายนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับดูว่าจะมั่นอกมั่นใจ เพชรแสนเก่งนี่ทีมงานบอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้โอ้เลือดเริ่มทะลักออกมาอีกแล้วครับ
คู่นี้นี่โอ้โหสมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับชกออกทีวีต้องแบบนี้ครับ ชื่นชมน้องทั้งคู่นะครับไม่ว่าใครจะได้รับการชูมือครับถือว่าสู้กันตั้งแต่ยกแรกแบบนี้นี่มาสุดๆเลยครับ อ่ะออกมาเน้นอาวุธหนักแล้วนะครับเพชรแสนเก่งครับโอ้แต่ดูจังหวะคีบครับโอ้โหแกตุ๊กแกจริงๆครับน้ำตาเดือด แม่แกล็อกแล้วล็อกเข้าข้อเลยครับ
อือหืออ่ะตอนนี้เปลี่ยนอาชีพบ้างครับมาวงในวงในเสียเปรียบเพราะฉะนั้นนี่ครับอ้าวแต่ว่าจับตีอ่ะเพชรแสนเก่งอือหือ <laughs> กรรมการแยกก่อน
เรียกว่ามีหมัดนำไปก่อนเพชรแสนเก่งต่อยหมัดแล้วก็จับปล้ำในตีเข่าแต่นะโอ้โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนน้ำตาเดือดเนี่ยโอ้โหโดนหมัดขวาเข้าไปนี่ถึงกับเซไปติดเชือกเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสเท่าไหร่นะครับก็ยังมีเวลานะครับอีกหนึ่งนาทีครึ่งให้กับเพชรแสนเก่งนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับตอนนี้ต้องงัดออกมาให้หมดครับ
เลือดเลือดเริ่มมาอีกแล้วครับไฟน้ำเงินน้ำตาเดือด โอ้โห
วันนี้แก้ในไม่ได้นะครับเพชรแสนเก่ง พอเจอจับแล้วมันมันดิ้นไม่หลุดเลยครับอ่ะยังเดินเดี๋ยวมามีหมัดด้วยครับโอ้โหวันนี้น้ำตาเดือดอ่าไม่ได้มีเข่าอย่างเดียวครับมีจังหวะขโมยต่อยด้วย อ่ะพยายามจะยัดเข้าไปครับขวางเนี่ยครับ พลังแขนครับโอ้พลังแขนของน้ำตาเดือดวันนี้ต้องบอกว่าดีจริงๆครับ อ้าวงัดศอกว่ายังยังมียังมียังมีเสียวอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจังหวะน้ำตาเดือดถอยแล้วแม่มีวูบวาบเหมือนกันครับ
เรียก เรียกว่าไม่มียอมอยู่แล้วนะครับระฆังสิ้นยกสุดท้ายยังไม่ดังนี่ต้องเบียดตลอดเพชรแสนเก่งเงินอาชีพนี่ก็ไหลกำปั้นเหมือนกันทิมขวาไปน้ำตาเดือดนี่เวลาเดินนี่ทำได้ดีนะครับพอถอยนี่เหมือนกับไฟที่แล้วนะครับออกมาถอยตั้งรับนี่เกือบไปครับ
มาเวลาอีกเกือบเกือบครึ่งนาทีครับ มาปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์ไม่ไม้ศอกมาอีกแล้วโอ้โหนี่ครับมา แต่ว่าตอนนี้น้ำเงินครับน้ำตาเดือดนี่ไม่อยากจะอยู่ห่างแล้วครับพออยู่ห่างแล้วนี่โอ้โห แหมหมัดมาศอกมาหวัดเสียวหวัดเสียวอ่ะวงในครับเลื้อยรัดสู้กันไป
เนี่ยแหละครับถือว่าเป็นไม้เด็ดไม้ตายของน้ำตาเดือดนะครับ จังหวะที่พอโดนอาวุธแล้วแหมแกยังมีลูกล็อกเนี่ยครับ มือเหนียวเลยครับ โอ้โหพอเจอล็อกแบบนี้เพชรแสนเก่งก็ดิ้นไม่หลุดครับ ครบห้ายกนะครับเดี๋ยวมาลุ้นการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับนี่คือคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ครับ มวยคู่แรกก็ออกสตาร์ท สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป มาลุ้นกันครับว่า จะเป็นหนังม้วนเดิมหรือว่า หนังม้วนใหม่ครับ สุดท้ายท้ายสุดครับแหมม้วนเดิมครับน้ำตาเดือดเกียรติชัยครับเป็นฝ่ายเอา